บ้านหมดแล้ว
บ้านน็อก บ้านน็อกสอง
บึบอะ ข้างล่าง บึบเลยนะ
น็อกอีก
ตัวตัว
น็อกอีก
เออ จังวะ
น็อกน็อกน็อกครับ
เข้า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  ตายไฟตายหมด ตายหมดตีหนึ่งตีบ้านตายหมด เหลือตีล่าง
เออ
เหลือตรงนี้สมมขึ้น
หัวแตก
ยิงดินุกมียิงดิ กูเดินใส่
จะตายแล้ว
แป๊บนึงกูโล
มึงลบมึงโค้งขวามึงโค้งขวา น็อก
เออมันก็โลเหมือนกัน เด็กตัวหนึ่ง
ตายหมด
โอ้มันชาร์จชุบอยู่ในตึกนั่นแหละ โอ้ยอยู่ข้างล่าง
มาสัตว์มาดิ
โอ้ โอ้
หายใจไม่ทั่วท้อง
เจ็บไม่ทุกตัว
ไป
เฮ้ยไปไหนเดี๋ยวตายหนูอย่าไปคนเดียว ไม่ดีไม่ดี มีคนร้อนรนอยู่
แอมร้อนจังวะ
ก็คือแบบมึงทิ้งเขาหมดเลยไงทิ้งเพื่อนหมดเลยไง
มีไรมีรถดอมอยู่
ไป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  สักพักไอ้นุกไปล่าตาย เฮ้ยนุกจอดทำไมเฮ้ยมีคนหนอนุก เฮ้ยนุก เฮ้ยนุก นุกเบานุกเบา นุกเบาหน่อยนุกเบาหน่อย เฮ้ย หายเราเพื่อนโดน
เรียบร้อยครับ โดนครับ
จะไปหนึ่งแล้ว
กูมาร์กไว้ก่อน
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิฮัลโหล
ช่วยอะไรเพื่อนไปแล้ว
เอ้านี่เราไม่ช่วยอย่างเงี้ยล่ะ หมด เหลืออีกหนึ่งไงเหลือคนหนึ่งไงคนสองคนไม่ใช่หรอ
กูติดอีกตีนึง
ต่อไปพี่
ตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วเดี๋ยวไปช่วย ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ โอ้นั่นมึงเรียกตีหนึ่งเหรอ นั่นบอด
ตีหนึ่ง
เฮ้ยมีคนยิง flare มีคนยิง flare ไม่คุยกับมึงแล้วบิดนะกูว่า
ไม่ได้บอดมันยิง flare กัน ไม่บิดไม่บิด
ไม่เขาไปหาแป้งอีกหรือเปล่า อุ้ย อุ่นใจว่ะสบายจัง คนร้อนรนกูบอกเลยจังหวะ
อ้าวเหรอ
ไม่มาช่วยก่อนดิมาเอาบ้านก่อนมึงไปไหนอีกแล้ววะ
บ้านหมดแล้ว
บ้านน็อก บ้านน็อกสอง
บึบอะ ข้างล่าง บึบเลยนะ
น้องอีก
ตัว
น้องอีก
เออ วะ
น็อกน็อกน็อกครับ
เข้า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  ตายไฟตายหมด ตายหมดตีหนึ่งตีบ้านตายหมด เหลือตีล่าง
เออ
เหลือตรงนี้สมมขึ้น
หัวแตก
ยิงดินุกมียิงดิ กูเดินใส่
จะตายแล้ว
แป๊บนึงกูโล
มึงลบมึงโค้งขวามึงโค้งขวา น็อก
เออมันก็โลเหมือนกัน เด็กตัวหนึ่ง
ตายหมด
อะไรวะ กูถามจริงๆเหอะไอ้เหี้ยป่วนเขากระจายกูไม่ได้คิวถามจริงเหอะ
ขโมยบังกี้กูได้โคตรสารเลวกูบอกเลยจังหวะเนี้ย
อะไรวะ
โอ้สบายใจว่ะอุ่นที่ผ่านกูอะ
ไปเอ้ย
อุ่นใจสบายจัง
เบอร์สองมีกี่คิว
โอ้ยว่าสองคิวเยอะ
สามอยู่พี่
ว่าสองคิวเยอะ
ใช่เหรอสู้ๆนะ แล้วเบอร์สามอ่ะกี่คิวเหรอ
มึงมึงกี่คิวมึงกี่คิวไอ้นุ๊กมึงกี่คิว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดคิว
มึงสามคิว
เอ้ยมึงรู้ได้ไงสัตว์เนี่ยมึงมึง stream snipe กูมึง stream snipe กู โทษครับบูชา stream snipe ผมครับ
เอาหน่อยเว้ยเวอร์สองเอาหน่อยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวปั้นให้เลยเดี๋ยวปั้นให้เลยเดี๋ยวคิวแบบปั้นปั้นเลย
กลัวเบอร์ส เบอร์สามนั่งเก่งนิ้วตีนอยู่อ่ะน่าจะโดนเกาะเกาะมาไม่ยอมบอกด้วยว่าตัวเองคิวไปเท่าไหร่อ่ะบอกเลย
ได้ได้พี่
น่าจะร้อนรนพอๆกันอ่ะ เฮ้ย
เตรียมแป้งยังไอ้หนุ่มเตรียมแป้งยังเตรียมแป้งเลยนะรู้เปล่า
อะไร รถตู้ใครวะ เนี่ย
ประตูประตูเบอร์สอง
เอาไปไหนหมดวะ
มันหมดแล้วพี่รู้ตัวแล้วแหละ
เฮ้ยเบอร์สองเบอร์สองนี่เบอร์สองนี่ ปะ
เห็นแล้ว
มาลางมาลาง อ่าไอ้นุกไปไอ้นุกไปไอ้นุกไป มีคนร้อนรนว่ะมีคนร้อนรนเต็มที่นะเว้ยกูบอกเลย
เอากูไม่อยู่หรอก
<laughs> ลองดู ลองดูเพื่อน ว่ามึงไหว เบอร์สองเล่น เอ ดับเบิลยู เป็นปะ
ใช่ได้ครับพี่
เอาไปเอาไป เอ ดับเบิลยู ไป เก็บคูณแปดไปเลยมียัง
มีแล้วครับ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งปาระเบิดติด
เอ้า
กูบอกเลยว่าเยอะ กูบอกเลยว่าเยอะต้องลงมาช่วยอ่ะเบอร์เบอร์สองครั้งเบอร์สองครั้งเดี๋ยวลงมาช่วยเองสองครั้งไป
ได้ได้ครับ
นอนยิงก็ได้นะนอนนอนยิงชัวร์กว่า
เฮ้ยมันจะลากกูมันจะลากกูอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กดให้กดให้เพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่อยากตาย
เอออย่าหลอกดังดิ
กดดิพี่
ช่วยด้วยกูไม่อยากตาย
แล้วเวลานั้นก็ห้าวกูบอกเลยว่าเยอะว่าเยอะบอกว่ามึงไหว
ผมกดเลยพี่ โดนโดน
กูยังไม่อยากตายตอนนี้เพื่อนรัก
ช่วยยังไงวะ
ช่วยได้ตรงนี้ช่วยได้ตรงเนี้ยแบบเป็นมุมที่แบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่แบบ safe ที่สุดเลยบอกแค่นี้แหละมันเป็นมุมที่แบบ
ไม่แต่ถ้ากูตายกูไม่เดือดร้อนอะไรแล้วรู้ปะ
เออไม่เป็นไรกูเดือดร้อนสุดๆตอนเนี้ย
แป๊บแป๊บกูต้องเล่นก่อนมันมา
เล่นไม่ได้
มันมาปะ
อย่าเพิ่งเล่น ไม่มาไม่มา
มันยังไม่มาพี่
ตายยิง
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยไอ้สัตว์เก็บเสียงมึงเก็บเสียงใครดิ
เฮ้ยพี่พี่ พี่วิ่งแล้วพี่
เบอร์สองครับเบอร์สองครับที่ขับออก อุ้ยเหี้ยน้ำมันหมด มีคนร้อนร้อน เบอร์สองขอคิวเดียวเบอร์สองขอคิวเดียว แถวนี้เบอร์สอง
ความโลภมันทำให้เราเล่นพลาด
แถวนี้แถวนี้
ตรงไหนพี่ไม่เห็นเลย
หรือ
แถวนี้แถวนี้ มีสไนยิงพี่มาหาตัวไม่เจอว่ะนี่นี่สองตัว เฮ้ยตัวสายกลางทุ่งก็มีนะนี่นี่ตรงนี้
ใช่ครับ
วิ่งอยู่ ตะล่วง ตะล่วงขาดเม็ดเดียวเอาดิ น็อกน็อกน็อก เองเอาปืนกลสเปรย์เลยไกลอ่ะ มันไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะปืนกลสเปรย์เลย แถวนี้แถวนี้แถวนี้
Watch out!
แต่นั้นมาสองสามตัว เฮ้ย เป็นใครเนี่ยแต่เดี๋ยวก็หัวแตกหรอก
อยากรู้ว่าเบอร์สามมีกี่คิววะอยากรู้มากเลย
สามสี่คิวอ่ะ เอาสักคิวหนึ่งไป คิวหนึ่งนอกวงเนี่ย
ได้แล้วพี่ อ๋อผมกำลังยิงตัวนั้น
อ้าวชิบหายไม่บอก
โอ้ยนัดไปรัดเขาไม่งั้นเขามีสี่คิวแล้วจริง
เออขอโทษขอโทษ เป็นโรคอะไรวะเฮ้ยเป็นโรคอะไรวะเฮ้ยแต่ก็หัวแตกหรอก
เอ้ย
ว่าไง
ไหว
จะไปเชียร์เขาทำไมวะเนี่ยชุบดิรออะไรอ่ะเออชุบ
อ๋อ อยู่บ้านเหรอ
หาเก็บนอกวงเลยหาเก็บนอกวงเลยตรงนี้ก็มีขวาก็มี
ชุบเออชุบไป
อะไรนะ
ชุบเลย
มาเล่นตรงพี่ได้นะ
เชื่อเปลืองแป้งกูอีกแล้ว
ย่ายังไม่กลับมาเหรอ ไปย่าไม่รับสักที ไม่โทรไปทำไมโทรศัพท์แกโทรไม่ติดอ่ะ
ผมไม่เข้าบ้านแน่เลยวะเฮ้ยเบอร์สอง
เฮ้ย
หายแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
วัดที่ damage แล้วว่ะกูว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดคิวเสมอ
เอาอะไรอยู่กับ
ถ้าน้ำมันหมดด้วยไปชุบไม่ได้
สู้ๆครับคานลงไปให้ คานลงไปให้ถึงนะดูไปหน้านะ
เป็น
ผมเอาใจช่วยอยู่
แต่ใจจริงมึงแช่งเขาอยู่กูรู้
สู้ฮะ <laughs> แจ้งอะไรกูต้องเอาใจช่วยทีมกูดิ
แล้วไอ้ สรุปไปโรงเรียนเหมือนเดิม
มันแบบงูพิษอ่ะ
เอาวะได้วัดได้วัดบา damage กับเบอร์สามว่ะ
เออจริง
เอ้ยได้วัดว่า damage เบอร์สองว่ะแต่เบอร์สามเนี่ยกูอยากรู้ว่ากี่ kill ไม่บอกด้วยนะ
เบอร์สามคิวไม่เยอะกูพอจำได้อยู่ ไม่เยอะ
ไม่เยอะขึ้นครับสี่ kill ปุ๊บก็น่ะก็จบเลยนะเว้ย
พี่ผมโดนแน่ๆอะพี่
มันมันตื่นเต้นตื่นเต้นพี่กว่าไปแข่งอีก
ก็แค่แป้งมึงกลัวอะไรวะ
นะ
ก็แค่แป้งอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
แป้งกูจะหมดแล้ว
ซื้อดิสั่งแก๊ปก็มี เดี๋ยวกูไปยังไงอ่ะ
แล้วตานี้เขามาคิวอะไรสิบห้าคิววะเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยว่าตาเนี้ย ตานี้มันผีเข้าอะไรของมันวะ
ว้าวขอโทษ
ยาอ่อนเอาส่วนนี้คิด
เฮ้ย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 
เอาปะล่ะ
เอาจัส เป็นกูขับ buggy เข้าไปเซยเดอร์แล้ว
เรเดอร์คือเรา
เซยเดอร์อ่ะ เออสวัสดี อืมติดต้นไม้เป็นหนึ่งดอก เอ้ากลับไปชุบเฉยเลย
อุ้ย
เฮ้ย เครีเฟก เยเค
โอ้ย
อ้าว โดนเคม
สอง
ดีแล้วดีที่สุดแล้วเพื่อนไหนขอดูคิวดิ
สิบแปดคิว ขอดู damage หน่อย
เออกูไม่สนใจคิวมึงหรอกตอนเนี้ยไม่ต้องพูด เท่าไหร่วะ
เอาโดนหนึ่งว่ะโดนหนึ่งแต่
สองเอ้ย เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย
ไอ้นุกโดนเฮ้ย
damage กูชนะร้อยกว่า
อุ้ย
ว้าว damage ชนะ
ทำไมนุกไม่โดนวะ
ไม่เป็นไรนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็ ทำดีแล้วอ่ะถือว่าทำดีแล้วนะ เชี่ย damage